วัน ลับไป หนทางไกลเสมือนไร้ซึ่งจุดหมาย ดังความฝันที่พลันมืดมิดขาดทิศทางนำฉันไป แม้ว่าต้องรอ ท้อใจก็ไรฝืนใจคง แม้คลื่นลม กระหน่ำให้หวังมาลายสิ้น ผ่านมาตามทางแสนไกล แม้ฉันจะได้ก็แค่เพียงธุลีดิน อยากให้ความรักอบอุ่นที่หลังริน สู่หัวใจที่สิ้นศรัทธา แม้หนทางไปอาจไกลสุดลิบตาฉันจะฝ่าไปไปไม่ไหวหวั่นด้วยใจยึดมั่น ตราบวันพันผ่านเพื่อให้ฝันนั้นเป็นจริง นานเท่านานหนทางที่ผ่านดูเวิ้งว้างและเงียบเหงา ดังฝันร้ายติดตามเป็นเงาเฝ้าย้ำให้เรา ทุกข์ทน แล้วมีใครบ้าง วันเดินตามทางแม้มองมน ขอเพียงทน อย่าบ่นให้หวังนั้นสูญสิ้นพบกับตูน bodyslam ผ่านมาตามทางแสนไกล ได้แค่เพียงธุลีดิน อยากให้ความรักอบอุ่นที่หลั่งรินสู่หัวใจที่สิ้นศรัทธา แม้หนทางไม่อาจไกลสุดลิบตาฉันจะพาเธอไปไม่ไหวหวั่นด้วยใจยึดมั่นตราบวันพันผ่านเพื่อให้ฝันนั้นเป็นจริง ทุกสิ่งทุกคนตามหนทางตัวเองอ้างว้างกลางหนทางเปลี่ยวจะมีใครเหลียวแล ความนั้นนั้นคือความพ่ายแพ้ สิ่งที่แม้สิ้นสุด คงไม่หยุดหนทางหวังยังค อย อย่าปล่อยให้ง้อยเหงาเดียวดาย อย่าให้ความรักอบอุ่นที่หลังรินสู่หัวใจที่สิ้นศรัทธา แม้หนทางใหม่อาจไกลสุดลิบตา ฉันจะฝ่าเรื่อยไปไม่ไหวหวั่นด้วยใจยึดมั่นตราบวันพันผ่านเพื่อให้ฝันนั้นเป็นจริง ตูนอาทิตย์เวลาพงมาลัย
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาก
ตูนตามสบายเลยตูน
อันนี้สบายที่สุดแล้วครับ
สบายสุดแล้ว
แต่ว่ามันตื่นเต้นแบบจากจากข้างในฮะมัน
ความความรู้สึกที่ได้ร้องเพลงนี้
มันกลัวกลัวว่าจะทำโชว์ของพี่ๆเสียเพราะว่าเรา
โอ้โหไม่มีทางครับแค่เดินออกมาก็ไม่เสียแล้วครับเพิ่มแล้วครับ
คือมันตื้นตันในเราก็ฟังเพลงของพี่ๆมาตั้งแต่เราเป็นเป็น <laughs> เราเป็นเด็ก
ผมว่าเขาพูดเบานะครับแต่ตูนพูดเบากว่าผมเยอะ <laughs> มันพูดเดียวกัน
เป็นเด็กแล้วก็เราเรารู้สึกว่าตอนที่พี่ๆทีมงานติดต่อไปว่าอยากจะให้ผมมาร่วมร้องด้วยในในในโชว์นี้เรารู้สึกว่ามันจริงจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
อืม
เราก็เพราะว่าตอนที่ไปอยู่ที่เอ่อที่แกรมมี่ใหม่ๆก็ได้เจอพี่โอมก็ก็ตื่นเต้นมากแล้วแล้วก็เราไม่ไม่คิดว่ามันจะมีคำว่าเกินฝันไปกว่านี้ด้วยในการที่ได้ขึ้นมาเวทีแล้วก็
ตูนตูนเนี่ยผมเคยเจอตัวจริงไม่กี่หนแล้วเขาเป็นคนพูดจาเพราะมากครับ
ก็หลายๆคนสงสัยว่าตอนที่อยู่บนเวที concert ที่แบบถอดเสื้อปีนเสาอะไรเงี้ยมันมันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็จริงๆก็เป็นคนแบบพูดประมาณอยู่อย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่า
แล้วปีนเสาปีนเสาทำไมครับ
นั่นน่ะสิครับนั่นน่ะสิเพลงมันพาไป
จริงๆเพลงเพลงที่ร้องเมื่อกี้เพลงทางหนึ่งซึ่งหวังอันนี้ที่วงเนี่ยคุยกันคือตูนเนี่ยเป็นแขกรับเชิญที่เราเจาะจงให้ร้องเพลงนี้เลย
ครับ
นะครับเพราะว่าแบบว่าด้วยเนื้อหาด้วยบุคลิกด้วยอะไรเนี่ยมันเข้ามาก
ขอบคุณครับครับผม
แล้วพอพอเราได้เจอตูนเขานะจริงๆแล้วตูนเขาบอกเขาเจอผมแล้วเขาเจอพี่ๆก็ตื่นเต้นแต่วันแรกที่ตูนเข้ามาซ้อมกับวงเราเนี่ยวงเราตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากเลยจริงๆจริงๆ
ตื่นตื่นเต้นเพราะว่ากลัวผมจะร้องผิดใช่
ฮะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหม
ตื่นเต้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเป็นวาระพิเศษไงมันเป็นวาระก็คือเพลงนี้จริงๆ ผมก็คุยกับสายชลว่าเนี่ยให้เราให้ตูนมาร่วมร้องใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าตูนจะคือจะอินกับเนื้อหาอะไรหรือเปล่าประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
จริงๆแล้ว มันมีความ ยิ่งยิ่งโดยเฉพาะช่วงเนี้ยครับ มันมีท่อนท่อนหนึ่งที่อยู่ในเพลงที่คำว่าหนทางใหม่อะครับ พอผมร้องคำเนี้ยแล้วผมรู้สึกเลยว่า ผมเข้าไปอยู่ในในในเนื้อเพลงนี้ใน
อ๋อ
ในเพลงนี้จริงๆเพราะว่า ในขวบปีเนี้ย ผมก็มีได้เริ่มหนทางใหม่
ครับ
ของตัวเองก็คือการมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วรู้สึกว่าหนทางใหม่เนี้ยมันก็ มันก็ มันก็ ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงมันจะไกลขนาดไหนแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรา เราตื่นเต้นกับมันเราอยากจะทำมันให้ดีแล้วก็
อันนี้พวกพวกเราเข้าใจครับเพราะเราล่วงหน้าไปไกลแล้ว
แล้วจริงๆเอาวันนั้นน่ะตูนก็ได้บอกไอ้ช้อยนี้มาให้พวกเราทราบเรารู้สึกประทับใจมากนะครับ
ครับก็
แล้วก็ยินดีมากที่ตูนได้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 เข้าเข้ามาร่วม
ครับ
concert ของพวกเรานะครับ
ขอบพระคุณที่เลือกผมแล้วก็ให้ให้โอกาสให้มาเป็น
โอ้ยผมอยากเลือกอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
ครับผม
เออแต่ทีนี้ตูนมาแล้วเนี่ยนะ เราจะไม่เล่นเพลง ต่อไปเนี้ย มันก็ไม่ได้
ดีไหมฮะดีไหมฮะเรามาเตรียมกันก่อน
พี่จะพยายามนะครับ
โอเค
โอเค